สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายไหมก็พามาเบิงดอกไม้ดอกดาวเรืองสวยๆค่ะพี่น้องจ๋าเหลืองอร่ามเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้บานแล้วค่ะ วันนั้นยายไหมถ่ายมาให้ชม ให้พี่น้องดูยังไม่บานค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้บานแล้วค่ะ สวยงามหลายค่ะพี่น้อง พี่น้องบางคนเพิ่นบอกว่ายายไหมอยากเบิ่งตอนมันบานถ่ายมาให้เบิ่งเด้อยายไหมถ่ายมาให้เบิ่งแล้วค่ะนี่ สวยว่าพี่น้องจ๋าดอกช่อใหญ่ๆค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปทำกระทงค่ะ กระทงขาย ตอนลอยกระทงนี้แหละค่ะ ก็พาพี่น้องมาเบิงกันเด้อค่ะ เด้อดอกงามๆค่ะพี่น้องค่ะ อยู่หลังบ้าน ตรงข้างถนนนี่แหละค่ะ แล้วช่วงนี้ก็ใกล้จะลอยกระทงแล้วค่ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศก็ดีค่ะ อากาศก็เย็นสบายค่ะ เห็นไหมคะดอกสวยใหญ่มากค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งค่ะนี่ ช่อใหญ่ๆให้ดูใกล้ๆค่ะ ตูมสวยๆก็กำลังบานขึ้นมาอีกเยอะเลยค่ะ อากาศมันเย็นแล้วก็ดอกไม้ก็ชอบอากาศเย็นๆนะคะเนาะพี่น้องเนาะฝนตกปรอยๆอากาศเย็นๆ โอ้ยบรรยากาศดีหลายค่ะ บรรยากาศแบบนี้ใครๆก็ชอบนะพี่น้อง เห็นไหมคะนี่ สวยเลยค่ะเห็นไหมรถวิ่งอยู่ตรงนู้นค่ะเห็นมีรถวิ่งผ่านค่ะ หลังบ้านค่ะ อันนี้ที่บ้านน้องสาวชลบุรีค่ะ น้องสาวยายไหมเขาขยันปลูกค่ะ ปลูกนู่นปลูกนี่ทำนู่นทำนี่ขยันขยันค่ะ ของเขามีทุกอย่างหลังบ้านเขาค่ะ แล้วก็ยายไหมก็พาชมนู่นชมนี่เพลินๆค่ะพี่น้องเจริญหูเจริญตาไปค่ะ อ่าพอได้ชมแล้วก็สดชื่นค่ะ คนที่รักต้นไม้ก็จะ ชื่นอกชื่นใจค่ะพี่น้องจ๋าเห็นดอกบานๆนี่สวยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับยายไหมแน่ด้วยค่ะเด้อมื้อนี้ยายไหมก็ขอตัวไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ไปกันเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ